ลองทำแบบนี้ริมฝีปากเล็กลงจริงๆนะ และยังช่วยให้ใบหน้าของคุณเล็กลงได้อีกด้วย เพียง 3 ขั้นตอนที่คัดมาแล้วว่าทำแล้วได้ผลจริง เริ่มจากล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด เตรียมกระจกให้พร้อม ทาครีมบำรุงผิวหน้าที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 อ้าปากและห่อริมฝีปากให้เล็กลง ทำ 40 วินาที ขั้นตอนที่ 2 ยิ้มและเม้มริมฝีปากเข้า กดริมฝีปากเข้าหากัน ทำ 40 วินาที ขั้นตอนที่ 3 ยิ้มและเอาฟันกัดริมฝีปากล่าง ยกริมฝีปากบนขึ้นและยกมุมปากขึ้น ทำ 40 วินาที เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ 1-2 ครั้งเป็นประจำนะคะ และฝากกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ